แต่อย่ามาอีกมันหอด
ถ่ายให้หนู ถ่ายเลยลูก ถ่ายเลยหนู เออถ่ายเลยถ่าย
วันนี้เฮามาฮอดบ้าน บ้านหนองกอย
ถ่ายเลยจ้าถ่ายเลย
ตำบลแดงไงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ถ่ายกับคุณลุงเลยเร็ว
ฝรั่งร้องเพลงน่ะแม่สงสัยอยู่
ถ่ายกับคุณลุงหน่อยเร็ว
ร้องเพลงพ่อด้วย ค่ะ
มาถ่ายกับคุณลุงเลยหนู
แม่ว่าตรงใจแม่ได้ดูอยู่
มาถ่ายให้ลุงเลยเอา
มาค่ะมา
มาถ่ายให้คุณลุงเลย ถ่ายให้คุณลุงเลย อืมเปิดแฟลชไหม
ไม่ค่ะไม่
อืม คุณลุงก็ให้กำลังใจแหละนะหนูเด้อฮะ
ร้องเพลงก็พอด้วยเนี่ย
เออ
ติดตามใน
จ้า
ให้กำลังใจแฟนคลับแหละเนาะจ้าคนลูกคนหลานเออ
ขอบคุณนะคะ
ดีมากลูก เป็นกำลังใจให้ตลอดไปหนู
ขอบคุณค่ะ
อืมพลทองใช่ไหม
จ้าอยู่โพนทอง
อ๋อพลทองโอ้เคยบอกอยู่พลทอง
อยู่ร้อยเอ็ดเท่านี่แหละ
ร้อยเอ็ดเท่านี่แหละฮะโอ
จ้า ขอบ้คุณค่ะ
อยู่สารคามร้อยเอ็ดเท่านี่แหละร้อยเอ็ดสารคาม
<laughs>
ใกล้กัน
ฝากติดตามช่องน้องโซเฟียด้วยนะคะโซเฟียเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ค่ะทางช่อง YouTube นะคะ มื้อนี้เฮาอยู่บ้านหนองกอย
น้องกอยทีโอ้คนท่องน้องกอย
มื้อนี้เฮาอยู่บ้านหนองกอย
เจ๊ลงลงอันนี้น้องกอยจากทางทาง
จ้าตำบลแดงใหญ่
โอ้แดงไงกันนี่แหละบ้าน
อำเภอเมือง จ้าแม่
บ้านเฮี้ยหน่อยละมองนั่นแหละอีสานนครศิลป์ล่ะ
เออค่ะ โอ้ ค่ะค่ะ
บ้านนี่แหละบ้านนี่แหละ
ฝรั่งของเล่นเอาไปค่ะ
บ้าน ตำบลแดงไง
จะพาไปซื้อของเล่นมาให้อีแคทหมู
ซื้อของเล่นมาให้แคบหมู
เอาไหม ไม่ไม่สนใจเอาไปเล่น
แซ่บบ่จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนใจเอาไปเล่นสักอันไหม
<laughs> เอาไปเล่นสักอันไหม ค่ะ เอาเลยค่ะกำลังหาแนวกินคือกัน บ่มุมตำมะฮุ่งหรือบ่ทรง
ไม่ได้กินได้หลายเล่นเข้าเขาหรือเปล่า เอาอะไรไปแค่แคทดี
อะไรลูก
อยากซื้อของให้น้อง
ซื้อของให้น้องซื้ออะไร
น้องชอบกินอันนี้เอาไหม
น้องไข่อยู่เด้
อืมแต่
อิหยัง
ไม่
ไม่ของขาคนน่ะเอาออกกี่ละลูก
นี่มานี่
เอาผมเหน็บหูนะลูกฝึกสึกอยู่ ตัวอะไรลูก
สำหรับคนมีตังสองร้อยก็ได้
<laughs>
วันนี้จะร้องเพลงอะไรวันนี้
หนูเป็นการเล่นแหละ
เย่น้อยร้องให้ฟังหน่อยเด้อ มีบัตรพิเศษป่ะเนี่ย นะ
มีบัตรพิเศษมา
บัตรพิเศษมีไหม
โซเฟียมีบัตรพิเศษไหม
ขอสักใบหน่อยสิ ไม่
เรื่องนี้ไม่ให้น้องไหมน้องชอบ
วอด
ตัวอะไรไม่รู้ ถ้าหนังเห็นเบิ้งสมุด
ตัวอีหยังละแม่บ่รู้จัก
ลากบริษัท
อ๋อ
เห็นน้องดูทุกวัน
อะไรใครไดโนเสาร์หน่อย
เอาอะไรไหมอ่ะ
แล้วแต่
แม่ไม่สน
กลัวเฮาสิเมียบ้านอีกหลายมื้อ
ซื้อไปตัวซื้องานซื้อไปซื้องานเลย
สิไปส่งงานติ
เออเออหันน้ำเนี่ยมันเต็มถุงมันใส่ปลาท้องด้วย มันทำมันแรงที่ซื้อมาฝาก
ตามุตามีอ่ะ
เออแม่เรานี่เราลิงนี่นะ ลิงกับหมูนี่นะระบายอารมณ์
<laughs> ระบายอารมณ์ติ
อืม
ยามเครียดติ
แม่นอืมวันนี้ร้องเพลงไม่เพราะดึงมันออกดึงมันออก
<laughs>
อ่าน้องดูมาโหนะ
โอ้ยบ่ค่ากันเลย
อะไรดีเนี่ย
แม่วันนี้หนูเสียงไม่ดีเลยว่ะ
เนี่ยทำไมแค่ที่มันชอบดูอันเนี้ยอันนี้ดีกว่าให้น้อง
อืม
ดึงเสียงดึงเท้า
น้องชอบ
นี่ไงไอ้ตัวน้อยๆเนี่ยน้องชอบเล่นเนี่ย
เออคือไง
เอาตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าตัวนั้นเรามีแล้ว อะไร
หยิบเลยลูกหยิบเลยครับคุณสวย
เอาไปกินอยู่บ้าน
บ่แม่นเจ้าของสิกินอยู่หลังเวทีเบิดติ
เออ
กินอยู่บ้านค่ะเราจะไม่กินหลังเวทีเพราะว่ากินอันนี้แล้วมันจะ
ใส่ตะกร้าเลยครับคุณสวย
แค้นคอ
เรื่องหน่อยอย่างนั้นพ่อลอยอยู่
มันสิแค้นซั่น
มึงยังมายัง
พี่อุ๋งอิ๋งมาทันได้มา
นี่
กูได้ซื้อของเด็กมีอ่ะมันนี่ มันมีกับฉันไม่มี
สิบบาทสามเทียครับ ที่เหลือทิปใช่ไหม
เอ้า
ขอบคุณครับ ไม่เอาคุณพร
เอาค่ะ
เออขอบคุณครับ
<laughs>
เจอกันงานหน้าครับคนสวย
ค่ะ เอ้า
มันคือเมียงหยังเกาะ อัน
แมงเต่า
ว่า มันคือตัวหยังเกาะ ตัวอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ตัวที่เขาเจ้าคิดขึ้นมา
แมงเต่าแหม่
มันไม่ใช่
เอาไปย่างไปหาแนวกินทางบนไปลูกไปย่าง เดินไป
กินยำมะม่วงไหม เป็นตักเต้า
อืมกินบ่หมดจักเทื่อ
เฮ้ยเอาเนื้อมา ยำหอยแครงก็ดีนะ
รถมา
เอาไหม
หืม
ยำหอยแครงก็ดีนะ
ไม่เอา
อืมอยาก เอาเหอะ
มันหาห้องน้ำยากนะลูก
เออไม่เอาก็ได้
<laughs> แม่ก็ลูกโซเลกันละเดี๋ยวแนวกินเอาพี่มา
มาแม่จะเลือกอะไรแม่ก็เลือกหนูจะไประบายสีนะ
อันนี้ถุงจ้ะ
ถุงหนึ่งจ้ะ ตกลงกันได้แล้วกินข้าวกี้ เอาอะไร
จานละอะไร
จานละยี่สิบลูกสามจานห้าสิบร่วมได้ทุกอย่าง
เอาจานหนึ่งจ้ะ
เอาอะไรลูก
เอาอะไรลูก
เอาดักแด้
แนวมักคนนั่นล่ะจ้ะ เอาดักแด้
จานหนึ่ง
เอาดักแด้เอาแมงสะดิ้ง เนาะเฟียเนาะ
ดักแด้อย่างเดียว
จ้ะ
อันนั้นดักแด้อย่างเดียวแล้วก็เอาเอาแมงสะดิ้งอีกจานหนึ่ง
กับหยังจ้า
อีกจานหนึ่งใช่ไหม เอากุ้งทอดไหมล่ะลูก
เดี๋ยวกุ้งทอดก็ได้
เอาแมงสะดิ้งกับกุ้งใส่กันก็ได้ค่ะ
แล้วก็ถึงมา
นะจ่ายเงิน
น่ากินหลายมากค่ะ เป็น เจ็ดสิบบาท เขาว่าบอกง่ายเลยสิบบาท เขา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  ค่ะ ตอนนี้หนูมีเงินหนึ่งร้อยบาท เขาได้ตังค์ทอนจากร้านเมื่อกี้เจ็ดสิบได้ตังค์ทอนจากร้านนี้
อ่ะฝากช่องก่อนฝากช่องก่อน
ฝากติดตามช่องน้องโซเฟียได้เลยนะคะโซเฟียเพชรแพรลำเพลิน Official ค่ะ ไปยังต่อ ถ้าหมดแล้วไม่ได้เลยไป
ไปเดิน
มา
มาดูซิใครเรียกหนูเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยใครไม่รู้ใครเรียกมาดูซิ ไม่ว่าแว่วๆมีคนเรียกนะ เดินไปดูซิเนี่ย
บ้าแล้วล่ะ
นี่นี่นี่
อยากเล่นปลาโป่ง
ตาเอ๋สวัสดีค่ะ อืมเอิ่นโซเฟียโซเฟียอย่าพูดไหนเอิ่นโซเฟียปกติบอกกัน
อ้าวสวัสดีค่ะ
แล้วทำไมไม่ใต้ไฟล่ะคะ
มันมืด
ไฟมัน มาช้างป้าอยู่ไหนอ่ะ
มันดับ ไฟไม่มาค่ะ
ป้ายังไม่มาเลย
ได้แมลงค่ะว่าจะไปกินก็ตำมะฮุง
กินไหมคะ
รออยู่หลังเวทีนะคะ บอก ไปลูกไป พาไปหากินข้าว
ปลาโป่งดีกว่า
ไม่แม่
ขอปลาโป่งนึง ไปซื้อนะคะเป็นข้าว ขย่าอะไรดีนะ
เขย่าอยู่บ่เอาเขย่า
เอาปาปริก้า เอ้ยต้มยำดีกว่า
อีหยัง
เขย่าต้มยำ
เห็ดทอดอืม
เขย่าต้มยำจะแซ่บ ไม่ตำตำบะหุงมาตำบะหุงมา แม่ตำไปแล้ว กินบ่ล่ะ
อืม
เออน่าลืมว่าหมูเสาเพิ่งกินไป
กินบักหลายหนึ่ง
กินแล้วก็เลยนี้ เดี๋ยวได้เลยไม่กินแล้ว เนี่ยหรือว่าอย่างนี้ดิ
แล้วแต่เธอ
เอาอันนี้สามสิบเก้าบาทแล้วก็เอาชีส ทำไมปาปริก้าค่ะปาปริก้า เราจะมาลองชิมกันนะคะ
ชิมหยัง
เห็ดทอดเห็ดเค็ม อืม ดู
แซ่บบ่ ไปกินกับตำฮุงให้แซ่บ มื้อนี้เฮาอยู่ไส อยู่บ้าน
ขอนแก่นนะคะ
อยู่ขอนแก่นอยู่บ้านหนองกอย
เดี๋ยวอันนี้บริจาค
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ จื้นจื้นเป็นจื้น ฝนตก
อุ้ยลืมลืมถ่ายบรรยากาศเมื่อวันวันตอนเช้า
อยู่ไส
บรรยากาศตอนเช้าอ่ะ ที่เราไปเที่ยวอะทั้งวันเลยอ่ะ
อยู่ไส เมื่อเช้านี่โอ้วิ่นรถกระดอกไปจะไปดูไทย ขี่รถอ้อมทีบอยู่
อันนั้นสิไปอาเฮ็ดอันนั้นแต่ว่าหลงหลงทางแกกันเลยเด็กไปเที่ยวใต้โตเลย หลงทาง
อันนี้มาแม่ถือก็ได้มา พรุ่งนี้ทำรอนะมืออื่นอยู่ใส่ฮึ เออหนองเรือ <laughs> ปิดเทอมแล้วทัวร์ขอนแก่นสามวัน เอาเน้นๆค่ะเล่นน้ำมูนี่แหละ มันบ่ไก่เนาะขอนแก่นหนึ่งถ้าไปอุดรเมื่อวานก็ขี่รถเข้าเดียวก็ฮอด อืม <laughs> ไงไว้ไว้ก็จะว่ามาเห็นมานี่ว่าเอ้าไงล่ะเป็นสาวแล้วว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไป เข้าไปข้างใน
ให้ดูพื้นหน่อยสิ
เห็นแล้วห่วยไปไปเลยค่ะไปเลย
แล้วนี่แล้วหลังเวทีแห่งคักก่อน
<laughs> หลังเวทียังคักกว่านี้ ไปอีหยังยัน
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณแม่
เออกอดบ่ได้ก็ที่ถ่ายรูปเอาดอกครับผม
<laughs>
แมนครับที่ถ่ายรูป เออกอดบ่ได้ก็ที่ถ่ายรูปเอาดอกครับผม เดี๋ยวขออนุญาตด้วยนะคะ แล้วน้องเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ลูกครึ่งอะไรครับ
เครื่องเล่าด้วยนี่ว่าจังเสีย
เฮ้ยโอ้ยยังว่ายังสั้นไหมล่ะ
เครื่องเล่า
เดี๋ยวแม่นจ้าพะนะ
แม่นโอ้โห
ใคร
อืมแพงกิจอยู่เมืองอะไร
ไทยอังกฤษเนาะ
กอดได้ไหมเสียค่าตัวไหม
ลูกอยู่เมืองอะไร
ฮะ เพื่อกอดได้ปะ
อันนี้คุณแม่เนาะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ
คุณแม่เนาะ ติดตามอยู่ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณพ่อโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ช่องครูน้อยแฟมิลี่นะครับติดตามอยู่ครับ อ่าฝากนะครับน้องโซเฟียครับ
ฝากนำเลยด้วยค่ะ
ซอยกันสั่งเม็ดก้าได้พี่น้องเด้อเม็ดก้าเม็ดนี่นี่อ่าครูน้อยว่าอนาคตข้างหน้านี่ น่าจะติด
ยังเลยค่ะ
ติดลำดับของ
อ่าโซเฟียก็ได้มาแรงค่ะ
มีชื่อในทำเนียบ ครับมีคือสิมีชื่อในทำเนียบ
ควร กินดักแด้กับอันข้าวกี้
นะครับน้องโซเฟีย
รอดูนั่นไง
<laughs>
นี่คืออาหารการกินนะครับ คุณแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับฝากเชียร์น้องคนนั้นด้วยครับเด้อ
จ้า จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเอฟซี
เอฟซีผู้น้อย
ทุกท่านด้วยนะคะ
อ่าเบิ่งน้อง
น้องโซเฟียครับ
ฟังน้องโซเฟียร้องก่อน
จ้าเอ๋ มาเนี่ย เงียบเงียบเงียบหายไป
ลุ่มหยังกันน้อ
เอาหอมอีกแล้ว หอมทุกคน เอาละ เธอเธอคุยกับลูกเธอคุยกับลูกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปคุยกับแม่ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นี่นี่คุณแม่เด้อนี่
สวัสดีนะคะ
ป้าดเมื่อครั้งที่แล้วนั่น เอ่อไปหา
ค่ะ
ไม่เจอกัน
ไม่เจอกัน
เอ่อว่าจะไปกินอัน
ว่าจะไปกิน
อาหารนี่แหละ
อ๋อไม่ไกลค่ะไม่ไกลไม่ไกล
บอก
เครื่องอังกฤษ เว้าหนังสือเว้าบ่เป็น
อืม นี่
โอ้แม่หยังอีกลูก
มาอยู่กับคุณแม่ น้องโซเฟียจ้า นี่คนนี้แหละคนนี้แหละที่
ขอบคุณค่ะ
ไปออกรายการซูเปอร์เทนแล้วมีพี่อุ๋งอิงไปเป็น